มันก็เป็นความฝันอันนึงอยู่แล้วค่ะ รู้สึกว่าได้ร่วมงานกับแบบ production ที่ใหญ่ ซึ่งมันใหญ่มากๆจริงๆค่ะ เท่าที่เคยทำงานมาอันนี้คือแบบ production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และได้พูดภาษาอังกฤษเหมือนมันเป็นเสียงในหัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแบบประสบการณ์แบบนี้มันก็อู้มันแบบน่าสนใจดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย กล้ามขึ้นทั้งตัวเลยค่ะ แล้วตอนที่ถ่ายเรื่องนี้หนูถ่ายพร้อมกับถ่ายดารากับ1 ใน 100ด้วยค่ะ ถ่ายพร้อมกันสองเรื่องก็จะแบบ
character รุมเลย
ใช่แบบเหมือนเป็นไบโพล่าในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่ามันกระโดดไปกระโดดมาเยอะ แต่ว่า แบบทุกครั้งที่กลับมานึกถึงหนังเรื่องนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังนี้มันยิ่งใหญ่มาก
I will show you.
อันนี้จริงๆเลย production ไทยกับแบบเมืองนอกเราไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ตอนนี้แบบหนังไทยมันมาไกลมากๆ ซึ่งจริงๆหนูว่าอีกไม่นาน ทุกคนจะต้องหันมาสนใจหนังบ้านเราแน่นอนค่ะหนูรู้สึกว่าจริงๆอะค่ะ ตอนที่ถ่ายในแวดวงของภาพยนตร์อะค่ะคนไทยเยอะมากๆอยู่แล้วค่ะ พวกเราเก่ง ค่ะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นอีกค่ะ แต่ว่ามันไม่ง่ายจริง ๆ แบบ process มันยากพอสมควร อันนี้เราโชคดีเพราะว่าเขาถ่ายที่เมืองไทยด้วยค่ะ สาธุขอให้ได้เล่นหนังฮอลลีวูดอีก
I'm not afraid anymore. Your journey has just begun.